จมูกใหม่เป็นไง แตงโมเผยโฉมแล้วหลังทำศัลยกรรม หลังจากที่แฟนคลับหลายๆคนนั้นได้เห็นนักแสดงสาวแตงโมนิดาโพสต์ภาพทำจมูกใหม่ก็ทำเอาบรรดาแฟนๆนะคะ หลายคนนั้นอยากที่จะเห็นแบบเต็มๆค่ะ และถือได้ว่าการทำศัลยกรรมของเราดาราคนในวงการบันเทิงนั้นตอนนี้ก็จะดูเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วละค่ะ เพราะว่าใครๆก็อยากที่จะสวยเป๊ะจริงไหมล่ะคะ และตอนนี้นะคะก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเรากำลังอยู่ในช่วงกักตัวอยู่บ้านลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทำให้งานนี้ค่ะ สาวแตงโมก็ได้แต่งรูปภาพเก่าๆวนไปให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันไปก่อนละค่ะ แต่ล่าสุดค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นรักษาแผลที่ทำจมูกมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะคะ และล่าสุดเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นวันเกิดของคุณพ่อค่ะ ซึ่งจัดกันเองเล็กๆ ภาพในบ้าน แถมงานนี้สาวแตงโมยังได้ทำสิ่งที่น่าประทับใจมากๆ ก็คือก้มกราบเท้าคุณพ่ออีกด้วยละค่ะ ซึ่งทางคุณพ่อเองนะคะ ก็ได้ลงภาพคู่กับลูกสาว จึงทำให้แฟนๆนั้นได้ยลโฉมความงามจมูกใหม่ของสาวแตงโมกันแล้วล่ะค่ะ และงานนี้ค่ะ แล้วก็มีภาพเต็มๆมาฝากให้แฟนๆนั้นได้ยลโฉมกันละค่ะ จะสวยหรือว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราต้องไปดูด้วยตาตัวเองดีกว่าค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำแนะนำหรือว่าความคิดเห็นอะไรแล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยค่ะ